อยากกินมานานครับร้านนี้ได้กินสักทีครับกับร้านบุฟเฟ่นานาชาติและมีชาบูให้กินด้วย วันนี้ก็อยู่ที่ร้านเจริญรุ่งเรืองสาขาสองนะครับที่เดอะไบรท์พระรามสองเข้ามาในร้านก็จะได้กินอาหารหอมๆนะครับร้านกว้างนั่งสบายโปร่งแสงอบอุ่นดีฮะโซนเครื่องดื่มก็มาแบบครบๆครับใครชอบน้ำผลไม้ชาหรือน้ำอัดลมก็จัดไปครับไอศครีมก็มีฮะสายผักสายเห็ดสายข้าวโพดก็ต้องจัดไปครับร้านนี้ของสดครับวันนี้ขอรีวิวทั้งสี่น้ำซุปไปเลยนะครับแต่ถ้าใครอยากกินน้ำซุปสุกี้น้ำดำก็จะมีเชฟมาทำให้สดๆใหม่ๆเลยครับในส่วนของเนื้อครับที่นี่ใช้เนื้อออสเตรเลียนวากิว marbling score สูงถึง แปดเก้า เลยนะครับ คือแบบมีไขมันแทรกลายหินอ่อนสวยๆ น่าทานมากๆครับ ส่วนใครอยากกิน cutting ไหนก็ลองสแกนดูในเมนูเอานะครับ สายหมูก็ไม่ต้องน้อยใจครับ เพราะ สามชั้นที่นี่โคตรอร่อยเลยครับ ลูกชิ้นกุ้งปั้นสดนี่คือทีเด็ดบอกเลยต้องสั่งครับ บอกก่อนนะครับเซตที่กัดกินคือราคา หกเก้าเก้า บวกๆนอกจากชาบูพรีเมียมแล้วนะครับสายอาหารญี่ปุ่นต้องชอบครับ เพราะเขามีซูชิซาซิมิโรอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายไปหมดข้าวผัดมันเนื้อเมนูนี้ห้ามสั่งนะครับถ้าไม่อยากอร่อย บอกเลยจานนี้หอมมันเนื้อสุดๆก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นชามนี้ถึงกับต้องร้องว้าวครับเพราะอร่อยมากๆ ตัดภาพมาแบบไวๆครับ เนื้อออสเตรเลียวากิว เจอกับน้ำซุปซุกี้ยากิจิ้มกินกับไข่ดิบหาคำนี้คือฟินสุดๆ ยอมใจกับคำนี้จริงๆ น้ำซุปกระดูกหมูทงคัตสึร้านนี้คือเข้มข้นมากครับ และที่โหดไปกว่านั้นครับบอกเลยครับน้ำจิ้มพอนสึร้านนี้โคตรโหดอร่อยมากๆ ซุปใสดาชิผสมเห็ดชิทาเกะจิ้มน้ำจิ้มงาอร่อยลงตัว ซุปเนื้อวากิวตุ๋นนี่ recommend เลยครับต้องจัดนะฮะซุปเนื้อมีความหอมเนื้อสูงมากครับกินกับน้ำจิ้มไหนก็อร่อยครับเห็นพูดถึงแต่เนื้อเบคอนกับสามชั้นร้านนี้ก็ไม่ธรรมดาครับและร้านเขาใช้หมูของเอสเพียวด้วยนะครับลูกชิ้นกุ้งปั้นสดต้องสั่งก็จะ recommend ทุกเมนูไม่ได้นะ แต่ต้องบอกว่าร้านนี้ของเขาดีจริงๆ ขนมหวานล้างปากแบบไม่ต้องยั้งไปเลยครับใครอยากกินเมนูไหน save คลิปนี้เก็บไว้ แล้วไปกินได้ที่ร้านเจริญรุ่งเรืองทุกสาขาครับ